มาเด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดีพี่น้องสบายดีซีเทียงแฟงกันเบิดสุขูสุคน
สบายดีพี่น้อง ร้อยมาหลักมา
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
สุหมองสุบอน
ตานุ่ยมานะแม่เนี่ยนี่
สบายดี
อืม
นี่ป้านี่มาเขาทางร้านนี่มาอีกแล้ว
สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะ พบกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่แนวกินนะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทีมงานมาซอยเกี่ยวเข่าพี่น้องเนาะ
โดย
มาไม่กล้าก็มาใกล้ได้มั้ย
ทั้งแม่ต้า มาไก่เพิ่นว่าหลายกิโลเด้เพิ่นว่า มาหน้าพี่ไอ้ด้านี่เพิ่นว่า <laughs>
มาแต่ครั้งแรกมากเพราะว่าเขางามจักว่ายังได้
เกี่ยวบ่ไปบ่มาเลยว่าล่ะสาวโอ้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวจนบ่ไปบ่มา
เอาไว้ให้ในได้สอบหนึ่ง
โดยโดยโดย
ว่ากับ แม่นี่ว่า อย่างนั้นก็ผูกกับมันใกล้ก็ได้เจ้าจ่อยตัดผูก
พี่น้อง พี่น้อง
ใกล้กับบริย่างมาเอาต่อขี่รถมาเอา
มันเพี้ยปานนั่นบ่
เจ้าจ่อยว่า ใกล้กับขี่รถมาเอาบริย่าง
เพี้ยปานนั่นจริง
เออ
มาเอาเนาะ
หลายสอบเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
สภาพ
หน้าบ้านนี่ก็สามสี่สอบเลยเพิ่นสั่งนะโดย
เนาะ งามงามเลย
นะ
หนักเนาะ
อืม
เป็นห่วงเนาะ
เอ้ยบ่ได้สุดเหล้าดอกเสือเข่าตู้นะ
ข่าวนักอะไร
เป็นแนวเบิดบ่
เป็นแนวเบิด
แนวปลูกเบิดพี่น้องเอ้ย
ขอว่าให้เพิ่นกินแต่เล่งเมื่อบัดนี้
มีตำมะฮุงน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดแล้วก็กินแต่เล่งขึ้นมา
ลาบปลาพี่น้องเอ้ยแล้วก็แกงไก่บ้านพี่น้องเนาะ อาหารเฮามื้อนี้สู่ทีมงานกิน
แซ่บดีบ่เขาเองนี่
คิดย่านบ่ได้แนวกินสู่ พี่น้องกินก็พ่อพูดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ไก่เพิ่นยังแล่นอยู่ พี่น้องมาเต็มเฮือนไก่เพิ่นยังแล่นอยู่ <laughs> ยันจับบ่ได้ ก็พอแห้งพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวแล้วลงไปเกี่ยวแล้ว
คือบอกเกี่ยวนะ
คอยนะ มันไปกอดเป็นดอนแบบนี้ลูกเลยว่าโอ๊ยแม่เขาว่าคนจิตตกมานี่เขาอันนี้ไปแหละ
เอ้ ย
บ่ตกเพิ่นมาเบิ่งเออแดดอยู่แม่หลายมื้ออยู่ เออหักกะยาแม่เออคันเจ้าอยากไปซอยจุ่มเอื้อก็ไปซะ
อืม
ก็เลยหาข่อยมาสิ
แยกกันอยู่สามวงพี่น้องเนาะ มีสามวง
พอมันสุก
อืม
พอมันสุกยังบ่หลายเป็นได
ตอนนี้อยากเงียบๆนะได้พี่น้อง
แม่นนั่นแหล้วเนาะแนวกิน <laughs> เว้าบ่ได้ได้
พี่บ่อยากปากมันได้
นี่นี่บ่วงบ่วงนี่
แม่นสิสิอยากขี้คุยแหน่จักหน่อยบ่
พอห้ามมีบ่วงอยู่ไร
โอ้ยไปจะบ่บ่วงนะบ่
ฟาดบ่วงหลายแท้ใดเบิ่งเบิ่งสิเอาให้ อ่าสบายดีน้องโตโน่โอ้
ไปพี่น้อง
อะไร
ขอบคุณค่ะ
อ่า อืมแบ่งกันเนี่ยสามวงพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางนี้วงวัยรุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ครับผม
ผมทั้งสองสาว
ทำงานเยอะ
แซ่บบ่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีซิ้นนะครับ
อืม
รอบเที่ยง
ยังไม่ชิ้น
ไม่มีซิ้นครับ
เสียใจด้วยเนาะ
มีแต่ปลาครับ
คุณอาบอกว่าเสียใจมากค่ะมัน
อ้าวบ่ได้กินซิ้นกินแต่ตอนเช้าได้อีร้อยกินเยอะ ตอนเช้านะ
อืม
มีซิ้นด้วยนะ
สองสามคำเองนู้นจ้ำแต่แกงหน่อไม้อ่ะ
อ้าวอีร้อยได้กินแกงแต่แกงหน่อไม้
สิ้นอย่างยากยากพี่น้องเลย
มาแล้วครับ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
แค่บดีนุแหนบ่ได้นุก็เลยกินแต่เก่งของมัน
อ่าแซ่บบ่ตะโนกินให้อิ่มกินให้อิ่มตะโนก็อยู่ใกล้หางลงสวยมื้อนี้นะจักไปทางใด
ลงนะ
ลงนาอืมไม่ไรจอกแก้วมีบ่เพิ่นจะกินน้ำอัดลม
ไปแล้วเล่นทั้ง
เออเด้นี่เนาะจอกอันนี้ก็มีนี่โอ้ยนี่มาจอกเยอะแยะ
อ่าค่อยๆลงดิ
คอยเด้อพี่เทนเด้อใส่สองสาวดิสาคือกินกินอิ่มแล้วลูก
กินแล้วมั้งมา
อิ่มแล้ว
สองสาวกลัวไม่ได้ขี่รถเปล่า
ครับ
อ่าไปแล้วนะฟังจะเปิด
สงสัยกลัว
เลยวันนี้
กลัวไม่ได้อันนี้
สองหนุ่มลงไปเกี่ยวข้าวนะสองหนุ่ม
อืม
มาแล้วเขาจะจ้างให้กล้องจะมา
จะไปอ่ะจะไปกับบ่าวหรือเปล่าเราจะไปปากช่องเหรอ
อ๋อจะไปปากซ่องบ่อ๋อสิเข้าเมือง
อ๋อมาสิไปปักซอง
เข้าในเมือง
เดี๋ยวไม่มีไปซื้อของเปล่า
ครับ
ช่วยหิ้วเปล่าจะไปไหมล่ะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปกล้ามจะจอดงั้น
มีน้ำอัดลมด้วย
น้ำอารมณ์หนึ่งงดละกระเพาะขึ้นเขาจะน้ำแดงอันนั้น
มันพุงตับมันพุงสายตามันพุงนั่นก่อนมันพุงเลือดก่อน
ไม่ขอมากค่ะ ขอสองขวดคนเดียวก็พอ
สองขวด
สองขวดเลย
เยอะกว่าเขาอีกนะ
เบิร์ดแล้วว่าสาวจอยซัมเมอร์เจ้า
ไม่ไม่เยอะ
ขวดละเท่าไหร่แล้วหกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าเอง
น่า
เจ็ดสิบ
สองขวดจะเท่าไหร่ละร้อยแปด
ครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดสองสิบสี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม <laughs> คนเดียวเลย
เบียร์ถ้าน้ำน้ำชาก็ครึ่งอะไรครึ่งแก๊สเท่าไหร่เองไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
อ๋อเครื่องแก๊สกาแฟอยู่นะ
ร้อยเอาไปแล้วลูกรับอารมณ์นะลูกเอาไปช่วยแค่นี้กันนะลูก
ถ้าที่เป็นป๋องกระป๋องละสามสิบ
เอาจอกน้ำเด้อเอาจอกน้ำเด้อ
เยอะกว่าเขาอีก
ป๋องละสามสิบ
จอกน้ำลูก
เองต่อหัว
ครึ่งรางก็สามร้อยกว่า
จอกยางน้ำเด้อเอาน้ำอารมณ์ไปขวดนึงลูก
ร้อยอันสามร้อยหกสิบบาท
แซ่บๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ยังได้ได้ได้ฮอดใช้แล้วครับให้ทั้งนั้น
เริ่มถึงนาใหญ่
กวิทย์ให้ใหญ่จัดดิ
ให้เรียนแล้ว
วิให้ใหญ่ละ
ให้ใหญ่เรียนนะสาม
โอ้สามให้นั่นแล้วบ่ล่ะโอ้
ให้ใหญ่ยาวบัดนี้สามให้
ยังให้ยาวเรียนอีกสามให้ทั้งนั้น
ครับ
โอ้ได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 ้
บ่บ่มีผู้ชายเป็นนอนไปได้น้องเอ้ย
น่
โน่ก็แล้วก็ดีอยู่ได้เนี่ยซ้ำนี่
มีพวกมันคือนอนอยู่
ไม่นอนค่ะ
เอ้ยขอเครื่องหนึง
คือบ่นอน
แบ่งเครื่องมาเถอะ
ตัวนอกตัวนอกมีเฮือนบอลว่างอยู่
เอาอะไรคะ
ไอ้ไอ้ไปนอนเนี่ย
โอ้ยโยโยโย
เราจะมาพุ่งนะ
โทษทีโทษที
ผมไม่ก็ไปนอนบอล
มันสิพุ่งนี่เนาะ
ครับเจดาว่าจัดไป
จัดไปครับผม
คำสั่งเจดานะไม่ใช่คำสั่งเจต้อ
ครับผมโอ้พุ่งจริงๆด้วย พุ่งจริงๆด้วยนะเนี่ยจูดเลยมาเดี๋ยวบ่าวลินให้
สี่แก้ว
สีแก้วเลยจ้าจะจัดให้
อีสองแก้วให้ติ้งกับบาวสี
จ้า ดินน้ำอารมณ์ให้ลูกๆหลานๆก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ของมินนี่อันนี้นะ
จ้า น้ำคกนะเนี่ย
อันนั้นอยู่แล้ว
มินนี่เขาไม่อยากกินน้ำอื่นนะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวน้องก็ห้ามกินเป๊ปซี่นะกินไม่ได้น้องโค้กเป๊ปซี่น่ะ
อ่ะ
นี่
เขาเนี่ยคือมีคือติ๊บว่างอยู่เนี่ยเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยมันงามแน่
เอาติ๊บเขามาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่เก่ามันก็บ่ได้งามแบบนี้ดอก
มันมันข่อยบ่ได้ดำลาย เออบ่ได้อันนั้นลายเลยมีแต่ผูกงัวใส่เลยเลย
เนี่ยเขาเนี่ยเดี๋ยว
เขาผูกแค่แต่แถว
แสบๆเลยพี่น้องเอ้ย ปานุ่ยคือว่ามากินน้ำหมูเด้ปานุ่ยเนี่ย
อืมมาแล้วแม่
เอ้ากับบ่มาปะน้อย
บ่มีพุ่น
อ่ะกินเจ้าแคทกิน
ย่านนั้น
ปนุยันฮาบ่อิ่ม
อืมย่านลูกน้องอันคนงานบ่อิ่มบ่อิ่มอยู่ดอกบักหลาน
เดี๋ยว เดี๋ยวงานเซาแคทบัดเพิ่นเกี่ยวเฮาก็สิไปคือกันเลยพี่น้องเอ้ยเอาคืน เอาเงินคืนไปเอาเงินคืน
ได้ สิลงเลยไร
เออนะ
ตาม
เฝ้า
บ่
ทุนบ่
หมัดเด้อ
บ่ว่ามื้ออื่นนี่
บ่มืออื่นบ่ได้ลงดอก
ไปตามมาทุนบ่
โดยเอาตามมาทึนเลย <laughs> เดี๋ยวเฮาไปตายอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้ยโหเมตา
ยังหลายงานอยู่ดอก
ลบล้างนะเมตา
ยังหลายงานอยู่ดอก ตามทึนขึ้นแล้วเนาะ
ก็ตกใจของเมตานะ
มันได้ก็คือจ้างหรือบ่ดอก
โดย
บ่แม่นของเราน่ะ
ย่านย่านงบที่บ่มี
ของเราน่ะมันนำลังอยู่แล้วหั่นนะ
อืม แม่นแม่นยังได้ก็ได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
เนาะเนาะ
ให้ว่าพอดีกินแล้วเด้อ
อ้าว เหลือหึงเนาะ
<laughs> โอ้ยลุยเลย
ตื่นเว้ย เอาว่าจะ
มันชอดซื่อๆเนาะ
อืมมันกลารมันแล้ว
แซ่บบ่
นายมันเอาไว้ให้แม่เด้อร้อย
หวานแล้ว
หวานแล้ว
กวดไว้แม่เด้อแม่สิป้า
พอดีมันนั่น
อืมพอดีมันเนาะ
อืม
อืม จำนี่กำลังแซ่บเนาะ
อืม
อืม บอกว่าสีเข่าสีมีน้ำหนัก มีทั้งน้ำทั้งหนักไม่เอานะสแคท
คือข่าวข่อยโลดมีทั้งน้ำทั้งหนัก
<laughs> คอยบอกเอาได้ มีทั้งน้ำทั้งหนักเนี่ยคอยขอแต่หนักเชื่อ
มันบ่มีน้ำของเพิ่นนี่มีน้ำ
บ่ขอน้ำบ่
บ่ พนามีน้ำ
เราบอกเข้าใจ
เราเข้าใจ
หมายถึงว่าขั้นพ้นลงมานะมีทั้งน้ำทั้งหนัก
เออ
<laughs> น้ำหนักดี <laughs> บ่ตกเนาะโอเค
บ่ตกดอก
ให้มันมาแน่มันตาคือของเฮาแน่
ซะ เออ
ลูกเขาเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นว่ามันบ่ตก
บ่ไหวนะ
เลื่อนอยู่
เขาเบิดทง เบิดทง สิมาห้ำกันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
มาแรง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บน้องโตโน่
แรงนะลงเด้อบ่าขยันมันบ่แล้ว
ฮะ
แรงลงเด้อขยันมันบ่แล้ว
โอ้ยข่อยก็อยากลงพอแห้งแล้วมันหัก
ส้มตำที่สุดท้าย
เฮ็ดกินชอแคทเอ้ย
ตำส้มตำที่สุดท้ายมาแล้วครับ
ผัดยันบ่ทันจังว่าพัดสิลงก็ได้ ก็เลยอยู่ลาบปลา
อืม
เป็นอะไรสีมือข่อยแซ่บอยู่ว่าลาบปลานะ
มาครับผมครับ
ก็แล้วซ้ำให้ยาวไปหันค่ะเออ
เจ้ามาเงาบางหน่อย เรียนสาม
ควงอะไปแล้วแล้วยังแต่ยาวมาทางนี้
ยังบ่แซ่บไปได้คุณน้ายังบ่ได้น้ำแดง
ฮะยังไม่ได้น้ำแดงเนี่ย สาวเอื้อสาวอ้าย ลิ้นน้ำแดงอะสาวเอื้อเนี่ยไม่ร้อย
ไม่เอาน้ำแดงนั้นหนูไม่เอา
นี่
ไม่เอาน้ำอะไร
อ่า น้ำต้ม <laughs> เฮ้ยเอาเว้ยท่าน
อันนั้นเอาค่ะ
บีบไอ้โตโน่ยังว่ามิแต่บ่แม่
เอามายังขวดเปล่านะ
แค่มือ พระประเทศไทยไงพระประเทศ
มันก็บ่ฮู้เฮ้ย
คุณนา
มันก็บ่ได้ค่อยมาดับนะมันค่อยมันก็บ่ฮู้นะ
เอาไว้ เอาไว้
ใส่กุมารทองเขาหน่อยกุมารทอง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนเบิ่งไปเบิ่งทางไหนจังหน่อยวงที่สามพี่น้องเอ้ยทางนี้ น้องกรณ์น้องมินนี่น้องน้ำแล้วก็เคยล่าสาวล่าพี่น้องทางนี้ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
สบายดีพี่น้องมาข้าวมาลุง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มาดิปลาลุงก่อนไว้
สบายดีป้าลุง
โอ้สองอันถูก
สบายดีป้าลุง
เร็ว
หวงน้ำ
ห่วงน้ำ
เออพอกินมาเมื่อกี้ปลาบีบแล้วนี่
อืม เนี่ย
นี่เลยนี่
เอ้ยลาบสุก
คันบุได้อันนั้นกันก็จะเอาไปหมดแล้ว
นะ
อืม
บ่มีที่
โหลาบ ตอนพักนะได้ครึ่งนึงบัดไปเขาล้นน่ะเต็มพี่น้อง
นี่นะคือ
ระเบาเว้ย
ปลาจากตัวลุง
ปลา ประมาณโลปลายหรือสองโลนี่แหละ
เออ
เพราะว่าปลาตะเพียนมันตัวใหญ่มัน
ยังอยู่บ่นี่
ยังกินโลด
เอามาให้ลูกเอ้ย
กินโลดกินโลดเทโลดละสาว
คนหาตอนมันบ่มี
ดำลงโลดดำลงโลด
หาตอนมันบ่มี
อ่ะดำลงโลด
เอา มาให้
กินให้อิ่ม
เอา ฟังเบิ่งช่องไอ้น้องกินแกงนี่
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
การ
ลมมือได้นะ
ออกโรงเรียน
มือนี้
โอ้ย
นั่นแหละนักรบต้องมีบาดแผล
อืมมันยังหูจัก
แม่จะมีประสบการณ์
น้องยังอยากแกะเดี๋ยวนี้
เอานอกจากแก้บาดด้วย
อ้าวแบบมันเจ้าแกงข้าวพายมันหาแกะเบิดไปหมักเทนมันยังหน่อย
อ่า
แก้บาตัวเอง
แจ๊ะแจ๊ะบ่
อร่อยมันแกะนี่
เออ โอ้มีแต่อยากแก้ลูก โอ้ยเนาะน้องก่อนนะ ตอนบ่ายนี่คันบ่แล้วก็ยังบ่หลายดอกเนาะละบ่เนาะ
ต้องว่า
หรือจังใด
ให้ทั้ง
มีแต่ให้น้อยได้ลงไปหั่น
ทั้งส่วนปันให้น้อยเนาะ
โดย
มีโอกาสอยู่
ใหญ่ ใหญ่เนี่ยแต่สามให้ยาวหั่นแหล้ว
ง่าย เออง่ายแต่
อืม
ลงไปได้เจอแล้วนะตัวใหญ่นะ
แม่นลงไปนี่เจอแล้วก็
ขับหายเนาะ
แม่นกับไฟนั่นแหละ
ไปคือน้อยแล้วก็น้อยเนาะ
น้อยน้อยแถวน่ะแถมเข่าบ่ได้หนาคือเทิงๆเด้
โอ้ยมีโอกาสแล้วขนาดลุงเอ้ย
เข่าบางๆลงไปนั่นน่ะ
อันนี้มันนาซุ่มนี่
อืมบาง
ซุ่มนี่ผันมันนา
อืมเทิงๆเนี่ยเข่าหนา
ตัวเฮาเฮ็ดไปก่อน
ลงไปลุ่มเข่าบางๆนั่นเด้
อืมเรื่องล็อกซะ
แถมซุปข่อยก็สิลงสมทบอีกมื้อแลงเนี่ย
หลายคนตื่มเนาะ
โดยหลายๆคนตื่มก็น่าสิไปวาบๆอยู่ดอก
มีโอกาสอยู่แถวลงมา
โดย คันศีรษะก็ศีรษะอยู่ไฟนะไฟก็เอาไว้น้ำลัง
ใกล้นี่จะโต้ลุง
ไก่สาม
อืม ยาเรื่อยนี่
แบ่งเอาอยู่บ่ละเบ้าละควรละปลา
อ๋อ
คันบ่เอาแล้วเสียเอาไปทางนั้นเด้อ
ไปลูกทำไมลูก
โดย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  เนี่ยเอามาเบิดเลยได้นี่
ปล่อยลูก ตัวนี้ขวาลูก
น้องน้ำถืออันเอาตัวดิบมาแน่ลูก
น้องน้ำอันนี้ไปไหนลูก
ตัวน้ำตัวถือดิบตัวดิบมาอัน สอยไอ้บ่าวเนี่ย บักหลายเลย ใช่ หาลงลงลง
แบ่งกันยายเฮา
เออแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
อืมแบ่งแบ่ง
กินให้อิ่มได้
กินบ่อิ่มกับกินน้ำหลาย
กินน้ำหลายๆเอาเนาะ
อิ่มเด้เพิ่มพลังตอนแรง ตอนแรงยังเป็นหยัง
บาดเอาน้ำบานนี่เด้อฮะ
หมอจ่อยว่า โอทีหมอว่ะ
จ้า อันนี้รับรับดิบ
ลาบดิบไม่เอาเอาไว้คั่วเนี่ย
เอา
เยอะแยะเอาไปคั่วเลยก็ได้นะ
ไว้ครัวไหมนี่ไว้ครัวเพิ่นว่ามีไฟบ่มีไฟเอาครัวก็ได้เพิ่นว่า
แม่ตากันดี
ตัวครัวนี่ขายดีขนาด
ว่า อันนั้นว่ากับพี่เทนอยู่ว่า
ครับ
ที่ว่าท่านหาบ่แล้วเอาโอทีเจ็ดโมงเนาะเฮา
<laughs> ครับผมจัดไปครับ <laughs> โอทีคนละยี่สิบเพิ่นว่าเอาให้แล้วไปเลย
บ่มาแรงก็ลงเพิ่มอีกซองมันก็สิไปกว่านี้
แม่นก็สิจวดกว่านี้อยู่อันนี้โอ้ยยันบ่ทันกับพ่อแห้งสแคทเอ้ย
คอยนอนหน้าเลยนะ
ออกนอกหน้าแล้วปะโอ้
นอนกับลูกชายสองคน
ยันบ่ทันกับพ่อพูดบ่ตักผู้พักป่าบ่ตักผู้ลาบป่าผู้ขล้นผู้แกงไก่ สี่แม่ครัวเฮ้ย ทั้งเฒ่าแม่ทั้ง
แม่ครัวเพิ่น
ลูกสามอีกคน สี่คนพากัน
เลือดก็แล่นลงไปข้าวอีก
อันนี้
ใกล้ได้
ระบาวตัวนู้นไม่ได้เรื่องเริ่มมีแต่ตัวให้เกี่ยวหน้าเขาน่ะ
บลึมบลึมบลึม นานโอ้ตัวโน่นบ่ได้บ่ได้ อ่าผู้ช่วยเนี่ย
นี่จะแม่นก็แม่น
มีแต่จะ อ่ามีแต่ว่าแม่นเรื่อยบ่ไปเกี่ยวหน้าให้ข้าเจ้าได้ตัวโน่เอ้ย
อืม
อืม
โตโน่จะพาลงผิดนา
แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย อย่าพาลงผิดนาเลย
อืม
ลงผิดหน้า
โอ้ย
นานี้ก็
เจ้า
เนาะ
ไม่ใช่นานี้ก็ไม่ใช่เอาตกลงนาไหนกันแน่
กับสิหัวยุ่มยุ่มอยู่ลงผิดหน้ากันให้เกี่ยวเจ้าเด้
<laughs>
บ่ได้เป็นให้เพิ่นบ่มันได้
มาแล้วบ่ได้ผิดดอก
เออ
เกือบมันบ่
แต่ว่าบ่แม่นเด้
อืม
เออ
ให้แม่นกับบ่พาเกี่ยว
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องลงไปสุขสุขคน
แม่นได้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ขึ้นกินข้าวกันพอมินี่ก็ได้
ครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ